ครับวันนี้ก็ไซส์งามๆเลยครับวันนี้ตกปลากดนะครับน้ำมูลเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ ไอเหลียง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 อลาม อ่ะ เฮ้ย มีไอ้ขังด้วยครับไอ้ขังแดง อืมนี่หมานคือเก่าครับเหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงนะครับ ตัวใหญ่มีตัว โดดจวบเลยนะครับ ใช้งามๆใช้สวยครับเนี่ย มีตัวไม่พลาดครับ โดดจวบนะฮะนี่ สั่งจองได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับผม ใส่งามๆเลยครับวันนี้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับเหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงนะครับ สนุกสนานกันครับ สนใจนะครับทักมาที่แฟนเพจนะครับเหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยง นะครับมีหลากหลายราคานะครับสั่ง สั่งจองกันได้เลยนะครับผมพร้อมจำหน่ายครับ หรือจะทักเฟซผมมาก็ได้นะครับเดี๋ยว ส่งราคาให้ดูนะครับ คักไหล